ครับกราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับแบงค์นิรันดร์หนึ่งหนึ่งห้าพาเพลิน ก็หลังจากห่างหายไปนานครับ มาชมคุณปู่กันหน่อยครับ ก็ ตอนนี้ก็วางท่อ บนพื้นนาก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ทำการกลบครับ ก็ใกล้แล้วครับ ใกล้จบงานแล้วครับ ใกล้จบงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ไกลๆนะครับ ก็วางขึ้นดอยไปนู่นแล้วครับ ขึ้นมอไว้นู่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กระทำการกบครับ คุณปู่สู้ซ่าครับ เนิบเนิบ ช้าๆได้พ้าเล่มงามครับ <laughs> เนิบเนิบครับ แต่ทำได้ทั้งวันครับเนาะก็ ไม่มีอะไรมากมายครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ทำงาน รายวันครับ เช่าปล่อยเช่ารายวันนะครับ ก็ธรรมดาครับ ก็อยู่บ้านก็ไม่มีงานครับ ตอนนี้ก็ อยู่ต่างจังหวัดนะพี่น้องนะ ก็ อยู่ที่บ้านไม่ได้ครับ ทำไมว่าอยู่ไม่ได้ ฝนตกนะครับ <laughs> ตัดสินใจได้ถูกมากเลยครับ ที่ มาอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ จะเป็นช่วงเทศกาลดินนานะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ น่า น่าจะ เอ่อ อวสานแล้วครับ น่าจะอวสานดินนานะครับ น่าจะไม่มีครับปีนี้ ก็เงียบเลยนะครับ ถึงมีก็หมดปัญญาลงครับ ฝนตกครับ ถ้ายังตกหนักอย่างนี้นี่ไม่ต้องห่วงครับ โอเค ตกแบบนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เผื่อคนจะทำได้ก็ น่าจะห่างๆธันวาครับ <laughs> น่าจะห่างๆธันวานะครับ ถ้า ห่างๆธันวาก็มีเวลาไม่กี่วันก็จบเลยนะครับ ได้ดินไม่ถึงพันเที่ยวหรอกครับ บอกได้คำเดียวครับ ไม่รู้ว่าห้าร้อยจะถึงหรือเปล่านะ เพราะว่าเออ ไม่กี่วันก็คือจบไงครับ เพราะว่า เพราะว่าเออเขาทำนากันนะครับ เขาทำนาปังกันนะครับแถวบ้าน ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ปล่อยเช่ารายวันครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมนะครับ เตรียมหา มาเสริมทัพอีกสักคันหนึ่งนะครับ ว่าจะจัดมาเสริมทัพสักคันหนึ่ง ก็ต้องรอดูครับรอได้วัคซงวัคซีนก็น่าจะลงไปแถวแถวภาคกลางนะพี่น้องนะ ต้องเสริมทัพแล้วครับอย่างนี้ ไม่ได้ครับ <laughs> ก็อาจจะอยู่ยาวนะครับ ปล่อยเช่าเป็นรายเดือนไปเลยเป็นรายวันนะครับเป็นรายวัน ว่าเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับเพราะว่า คนขับก็ คนขับก็เจ้าของขับเองนะครับ มันก็ ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ไม่ไม่ต้องได้จ้างไม่ไม่มีลูกจ้างนะครับ ขับเองครับ แถมคนขับไม่ลีลาเลยครับ ลีลาก็ไม่มีคนเอานะครับ <laughs> ทำไปครับเนิบๆนะ ช้าๆได้พาเล่มงามครับ กระทำการโกครับลงซ้ายเรียบร้อยนะครับ ก็ช่วงก่อนๆนี้ห่างหายไปก็นี่แหละครับหมอวุ่นๆอยู่แต่พวกนี้นะครับ อืม นี่โอ้ เนี่ย ช่วงนี้คุณปู่ก็มีผู้โดยสารครับ <laughs> ปู่ก็มีผู้โดยสาร แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นนะไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายครับ ที่ว่าจะขายก็คงจะไม่ขายแล้วมั้งครับ <laughs> หรือว่าจะขายก็ไม่รู้ครับแล้วแต่พ่อครับ สมบัติพ่อเนาะ สมบัติพ่ออย่าล้อเล่นครับ สมบัติพ่ออย่าล้อเล่นนะ ก็ช่วงก่อนๆก็อย่างที่บอกนะครับซ่อมเจ็บเป็นเจ็บไปเยอะเหมือนกันนะครับ หมดไปสี่ห้าหมื่นเหมือนกันครับ เอามาก็ยังมีปัญหานะครับ ตรงข้างที่เปลี่ยนซีลกรุ๊ปก็เรียบร้อยครับโดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนเอ่อ ตัวเดินครับเปลี่ยนตัวเดินครึ่งท่อน เปลี่ยนตัวเดินครึ่งท่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปใช้ของเอ่อเป็นเฟืองเนาะเฟืองสามก้อนครับ จากจักรยานนะครับเปลี่ยนไปข้างนึงครับอีกข้างนึงก็ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ ก็สำหรับใครเข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ถ่ายทำคลิปต่อๆไปนะ โอ้สีไม่ค่อยสวยครับ ก็ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะทำสีก่อนนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าผู้โดยสารของเราร้อนหรือเปล่านะครับ <laughs> ข้อดีของเขาคือไม่ละลายครับ <laughs> แต่งไปแต่งไปให้คนแก่ครับครับ ก็หลังจากเปลี่ยนตัวเดินครับ ก็ไม่มีอาการงอแงให้เห็นอีกเลยครับ ตอนนี้ก็จากน้ำมันไฮดรอลิกที่ว่าเปลืองนะครับ ตอนนี้ก็ จากที่วันลูกนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ถึงแล้วครับ เดือนลูกหนึ่งยังไม่หมดครับ เก็บเก็บรอยรั่วเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้รอยรั่วก็ อารมณ์ดีได้แล้วครับ ไม่รั่วแล้วครับ รถไม่รั่วครับ แต่คนเริ่มจะรั่วแล้วครับ <laughs> น้ำตาคนแทบหลั่งครับ ช่วงก่อนนะ ทำงานแทบไม่ได้เงินครับ กำไรก็ไปลงอยู่ที่น้ำมันไฮดรอลิกหมดนะครับ
แล้วแบบนี้อย่างเนี้ย
อย่า
พวก
โต๊ะก็ไปเก็บเลย
รถจะยี่
ดีเห็นได้แต่กะจะได้จำดีวะ จะได้จำดีวะ
รถ
เย้ เสมียนครับเสมียนมาชมงานครับ ก็ชมกันยาวๆไปเลยครับ โอ้ยมันนั่งพอแบบจอมเบสบุญ เนาะ อุ้มปุ่มเนาะเขายังจ่อไม่นะยังผ่านนะ เอ้ลักถ่ายรถเป็นว่าเออ เออ รถเก่านะคนขับไม่นะ <laughs> คนขับ คนคนขับวัยรุ่นนะ วัยรุ่นยุคเจ็ดศูนย์ครับ <laughs> พูดไม่จบครับ ก็พูดเล่นพูดหยอกกันไปครับ อารมณ์ดีครับ อืม แม่ มีเสน่ห์ครับ <laughs> ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมได้ถ่ายทำคลิปต่อๆไปครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย